เคยถามตัวเองไหม ว่าเรากำลังแบกอะไรไว้ทุกวัน ชีวิตที่รีบเร่ง จนการหลับตานิ่งๆ กลายเป็นเรื่องยาก บางที การหยุด อาจเป็นคำตอบที่ดีที่สุด แค่จีวรสามผืน บาตรหนึ่งใบ กับใจที่พร้อมเปิดรับ การบวชไม่ใช่แค่การปล่อยวางทางโลก แต่คือการพาหัวใจกลับมาอยู่กับตัวเองอีกครั้ง ตื่นเช้าด้วยเสียงระฆัง ฝึกใจให้สงบ ใช้ชีวิตอย่างมีวินัย เรียบง่าย แต่กลับเต็มไปด้วยความหมาย การบวชไม่ใช่แค่เรื่องบุญ แต่คือการฝึกชีวิตที่คุณไม่สามารถหาโหลดจากแอปไหน มาร่วมค้นพบเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณ ในแบบที่ไม่ต้องมีแสงไฟ ไม่ต้องมียอดไลค์ เพียงแค่คุณกับใจที่นิ่งพอ โครงการบวชอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทสำหรับนิสิตนักศึกษา สมัครฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่าย รับจำนวนจำกัด